ถ้าดูอย่างนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าแอร์ผมจะทำงานปกตินะครับแต่ว่าในความเป็นจริง ตอนนี้มันมีแค่ลมออกมาเท่านั้นเองนะครับไม่มีความเย็นอะไรเลยนะครับแต่มีเสียงพัดลมดังนะครับรีโมทก็ทำงานได้ปกตินะครับสามารถที่จะสั่ง เปิดสั่งปิดได้ตามปกตินะครับนี่นะครับสั่งปิด ปัญหาวันนี้ก็คือแอร์ในห้องรับแขกที่บ้านผมนะครับ ไม่เย็น ข้อสันนิษฐานผมนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจาก ชุดที่อยู่นอกบ้านนี้นะครับที่มันไม่ทำงานปกติแล้วเนี่ยพอผมกดรีโมทนะครับ ก็ในบ้านก็จะมีพัดลมนะครับนอกบ้านเนี่ยมันจะมีเสียงดังจึ้งแล้วก็พัดลมก็จะติดนะครับแล้วก็ได้ยินเสียง คอมเพรสเซอร์มันดังนะครับวันนี้นะครับผมลองเปิดดูเนี่ยมีลมออกนะครับที่ ในห้องนะครับแต่ว่าข้างนอกนี่เงียบนะครับเงียบสนิทไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับก่อนที่ผมจะเรียกช่างมานะครับผมก็อยากจะเปิดฝาเพื่อตรวจดูเบื้องต้นก่อนนะครับเผื่อทีมันมีอะไรเสียเล็กๆน้อยๆนะครับเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าคิดว่ามันยุ่งยากเกินไปนะครับผมเปิดแล้วเกิดผมหาสาเหตุไม่เจอผมก็ก็คงจนปัญญานะครับก็คงต้องใช้วิธีเรียกช่างผู้มีความชำนาญมานะครับ วิธีเปิดฝานะครับสำหรับแอร์รุ่นนี้นะครับก็มีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับมีตรงนี้หนึ่งตัวสองตัวและด้านหลังอีกสองตัวนะครับก็ใช้แค่ไขควงแฉกธรรมดานะครับเปิด ฝืดหน่อยเพราะว่าไม่ได้เปิดนานนะ นี่ครับ เปิดออก อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเรียกว่าแม็คเนติคนะครับ จะทำหน้าที่ รับสัญญาณ จากในแผง control นะครับในภายในห้องนะครับที่อยู่ตัวแอร์ที่อยู่ในห้องนะครับมาสั่งงานให้ไฟ ไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์แล้วก็ไปเลี้ยง มอเตอร์พัดลมนะครับทีนี้ผมสันนิษฐานว่า ตัวนี้จะเสียนะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมจะวัดก่อนว่ามีไฟมาที่จุดนี้หรือเปล่านะครับ ผมใช้ไขควงวัดไฟธรรมดานี่นะครับมาแตะ นี่ครับมีไฟมานะครับตรงนี้มีไฟมา ตรงนี้มีไฟมานะครับถ้าเราไปสัมผัสขั้วที่เป็นทองแดงเป็นพวกที่เป็นโลหะเนี่ยไฟก็จะช็อตเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ไม่มีความรู้พื้นฐานทางด้านไฟฟ้านะครับก็ไม่แนะนำให้ลองทำนะครับมันจะ ไม่คุ้มกับสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่า เกิดอันตรายไฟช็อตขึ้นมานะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถจะเช็คว่าถ้าตัวนี้ทำงานแล้วเนี่ยแอร์มันจะเย็นเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเราสามารถที่จะ ใช้ไขควงกดนะครับหรือว่าใช้อุปกรณ์ที่เป็นฉนวนนะครับกด เพื่อ ให้ไฟนะครับวิ่งเส้นสีแดงนะวิ่งผ่านมายังขั้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วดูว่ามอเตอร์พัดลมรวมทั้งคอมเพรสเซอร์จะหมุนหรือไม่นะครับก่อนอื่นจะต้องเปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับตรงนี้ขั้นตอนนี้จะต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มี กระแสไฟอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหลีกเลี่ยงที่จะไปสัมผัสกับส่วนที่เป็นโลหะนะครับนี่นะครับเราใช้ไขควงที่เป็นฉนวนนะครับต้องเป็นไขควงที่เป็นฉนวนหรือว่า วัสดุที่เป็นฉนวนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ตะเกียบที่เป็น พลาสติกฮะหรือว่าเป็นด้ามอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าให้ดีที่สุดก็เนี่ยฮะใช้ไขควงวัดไฟเพราะว่ามันมีความเป็นฉนวนอยู่กดไปตรงส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับพอกดเราจะเห็นว่าไฟมันจะ spark แล้วชุดต่างๆเนี่ยมันจะทำงานนะครับ ผมจะกดนะครับ ข้อสรุปนะครับก็คือ ชุดนี้ไม่ทำงานนะครับไม่ได้มีปัญหาในส่วนของคอมเพรสเซอร์หรือว่าพัดลมหรือว่าชุดระบบ control ที่อยู่ภายในห้องแต่อย่างใดนะครับถ้าหากท่านที่มีมัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับจะเป็นแบบดิจิตอลหรือว่าแบบเข็มก็ตามแต่นะครับเราก็สามารถที่จะวัดไฟได้นะครับก็อันนี้ผมตั้งไว้ที่ วี เอ ซี ห้าร้อยนะครับแล้วก็วัดตรงไฟที่เส้นดำกับเส้นแดงนี่นะครับที่มาจากภายในตัวบ้านซึ่งเป็นไฟ ที่จะป้อนให้กับชุดคอมเพรสเซอร์แล้วก็พัดลมนะครับ ผมวัดดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟมารออยู่แล้วนะครับก็ประมาณสักสองร้อยยี่สิบหรือว่าสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ส่วนเส้นตรงนี้นะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นสัญญาณควบคุมนะครับที่ส่งมาจาก ภายในชุด control ที่อยู่ในห้องนะครับซึ่งเมื่อแอร์ภายในห้องนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นเช่นเราตั้งไว้ยี่สิบห้าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าแอร์สูงขึ้นเป็นยี่สิบหกเนี่ยก็ชุด control ก็จะสั่งให้โดยการจ่ายไฟมาที่เส้นเหลืองเส้นนี้นะครับนะครับ และถ้าเราวัดไฟตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีไฟมา สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ นี่นะครับเราจี้จี้ตรงเขี้ยวที่เป็นโลหะนะครับ นั่นแสดงว่ามีไฟมาเลี้ยงระบบอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ยอมทำงานนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีมัลติมิเตอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ไขควงที่เป็น test lamp ที่เป็นไขควงวัดไฟทั่วๆไปนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผม ผมแตะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟแดงๆขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามีไฟแดงๆขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ไม่มีความผิดปกติ เกี่ยวกับชุด control ที่อยู่ภายในบ้านนะครับ ความผิดปกติอยู่ที่ชุดตัวนี้นะครับ มีข้อควรทราบตรงนี้นะครับ ก็คือว่าแอร์บางชนิดนะครับ เวลาเราไปเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยคอมเพรสเซอร์จะยังไม่ทำงานทันทีนะครับ จะมีการหน่วงเวลาไว้ประมาณ สาม นาทีนะครับ ประมาณนะครับ สาม นาที บางครั้งเนี่ยเราวัดไฟตรงนี้แล้วไฟไม่มานะครับ ก็ให้ ท่านรอประมาณสัก สามถึงห้า นาทีแล้วมาวัดใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะถอดนะครับ ก็แนะนำให้นำโทรศัพท์มือถือนะครับ มาถ่ายรูปตำแหน่งการต่อสายไฟเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าเวลาเราประกอบกลับคืนเราจะได้ประกอบถูกตำแหน่งเดิมนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดไฟนะครับ โดยการสับเบรกเกอร์ลงนะครับ หรือว่าจะเป็นการปิดเบรกเกอร์ใหญ่ที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราเช็คเพื่อความปลอดภัยอีกทีนะครับ ดูว่ามีไฟไหมนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟนะ ขั้วต่างๆไม่มีไฟ เราก็ทำการรื้ออุปกรณ์เหล่านี้ออกนะครับ ถึงแม้ผมรู้ว่า ไม่มีไฟแล้วนะครับ แต่ผมก็หลีกเลี่ยงที่จะไปสัมผัสพวกส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ผมก็จะจับส่วนที่เป็นฉนวนเท่านั้นนะครับ ลองขับรถออกไปหาดูก่อนนะครับว่าที่ตลาดจะมีร้านไหนนะครับ คือปกติการไปซื้อของพวกนี้เราจะต้องรู้โค้ดรู้รหัสนะครับ กี่ P หรือว่ากี่แอมป์อะไรพวกนี้ แต่ว่าผมไม่ใช่ช่างแอร์นะครับ ก็เลยใช้วิธี เอาตัวอย่างนี่นะครับ ไปให้เขาดูที่ร้านเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่านะครับบริเวณแถว ตัวเมืองจังหวัดระยองนะครับ มีร้านไหนที่เขาขาย ของประเภทนี้มั่งนะครับ โดยดูจากป้ายนะครับ ว่าถ้าเป็นป้ายที่เกี่ยวกับพวกอะไหล่แอร์ผมก็จะแวะเข้าไปเลย แล้วก็ไปถามเขาดูว่าจะมีไหมนะครับ มีแม็คเนติคแอร์รุ่นนี้ไหมครับ ขอบคุณมาก นี่นะครับที่ไปซื้อมานะครับก็ ตัวละสองร้อยบาทนะครับตอนไปซื้อเนี่ย เผอิญว่าเขาถามผมเรื่องรหัสเรื่องแอมเรื่อง P กี่ P ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมก็แค่เอาตัวอย่างไปให้เขาดูเพราะว่าพวกฉลากพวกอะไรตัวนี้มันหลุดหายไปไม่มี ก็ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นแอร์บ้านนะครับเป็นแอร์บ้านขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เขาก็เลย ให้ตัวนี้มานะครับถึงแม้ว่ามันแกะมาแล้วนะครับหน้าตามันไม่เหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่ามันใช้กันได้นะครับรูตรงกันพอดีฮะใช้ได้เลยฮะ รูฝั่งนี้ก็ตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ยากเลยฮะเดี๋ยวเราก็ต่อสายเข้าที่เดิมเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะใช้ได้หรือไม่ในการต่อสายกลับคืนก็ดูจากรูปจากที่เราถ่ายเอาไว้นะครับว่าสาย เส้นสีอะไรต่อเข้าตรงไหนนะครับ รุ้ง เปิดแอร์พ่อหน่อยลูก พอหลังจากที่ผมเปลี่ยนตัวแม็คเนติคไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับก็คือจะเห็นว่าพัดลมหมุนแล้วนะครับแล้วก็ คอมเพรสเซอร์นะครับทำงานเราได้ยินเสียงหึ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 งจากคอมเพรสเซอร์นะครับที่ทำงานอยู่นะครับรุ้งในห้องเย็นแล้วยังลูก เย็นแล้วยังลูกในห้อง
เย็นแล้วค่ะ
โอเคงั้นปิดเลยปิดเลยลูก เอาละครับขั้นตอนต่อไปก็ ปิดฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะพยายามซ่อมทุกอย่างด้วยตัวเองเสียทุกเรื่องนะครับแต่ว่า บางครั้งเวลาอะไรมันเสียหายมันแตกหักขึ้นจะ ลองดูก่อนนะครับคร่าวๆเผื่อทีว่าจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ด้วยตัวเองนะแต่การที่พยายามซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยตัวเองและทั้งๆที่ไม่มีพื้นฐาน เรื่องไฟฟ้ามาก่อนนะครับผมไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่า อาจจะเกิดไฟช็อตและเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับทางที่ดีก็ควรจะโทรศัพท์เรียกช่างผู้มีความชำนาญนะครับมาจัดการให้เรานะครับ สำหรับ ผู้ที่มีความรู้พื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้าผมก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ